สวัสดีครับวันนี้นะครับ ม้าตัวจริงมาเจอกับม้าตัวปลอมนะครับดูสินี่ไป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 ไหนลองวิ่งไปสิ วิ่งสิวิ่งสิ โอ้ยเฮ้ยเขาจำกันได้นะครับดูสิ เขาดมใหญ่เลย นี่มีวัวด้วยนะครับมีวัว โอ้โหไปแล้วนะครับล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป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  มีม้าลายด้วย อ้าวล้มไปแล้วนะครับม้าตัวสีน้ำตาล วิ่งแข่งกันนะครับ ระหว่างม้ากับม้าลาย มา เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับม้า ไม่ใช่ อ้าวล้มไปแล้วนะครับม้าลาย พาไปดูม้านะครับนี่ อันนี้คืออาหารเขานะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย